สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบรนด์ MAKITA นะครับรุ่น VC สองห้าหนึ่งศูนย์ แอล เอ็กซ์ หนึ่ง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับว่ามีอะไรติดกับตัวเครื่องมาบ้างหลังจากที่เราทำการแกะออกจากกล่องออกมาแล้วนะครับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของท่อนะครับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามสิบแปดมิลนะครับหนึ่งเส้นแล้วก็จะมีในส่วนของสายที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบแปดมิลนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของก้านต่อนะครับเพื่อใช้ในการดูดฝุ่นนะครับมีให้มาด้วยกันสองชิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นปากดูดในพื้นที่แคบนะครับให้หนึ่งชิ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวดูดแบบน้ำและแบบแห้งนะครับให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับและก็จะเป็นในส่วนของตัวต่อนะครับหรือว่าข้อรถเพื่อที่จะเอาไปใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับสองชิ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวถุงโพลิเมอร์นะครับมีจำนวนให้ทั้งหมดเนี่ยคือสิบชิ้นด้วยกันนะครับต่อหนึ่งแพ็คนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของใบคู่มือนะครับที่จะติดไปกับตัวเครื่องนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องนะครับอันดับแรกสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวออโต้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอัตราการดูดนะครับสามารถปรับความแรงในการดูดในส่วนของสวิตช์ตัวนี้ได้เลยครับก็จะระบุว่าเป็นกระต่ายกระเต่านะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กนะครับสำหรับเสียบอุปกรณ์ที่จะใช้ร่วมกับตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ให้ดูนะครับโดยปกติของเครื่องดูดฝุ่นนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวก้านแล้วก็ตัวปากดูดแห้งดูดน้ำนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสวิตช์เปิดปิดตัวนี้เท่านั้นนะครับซึ่งในส่วนของ MAKITA เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปโดยที่ในส่วนของ MAKITA นี่จะมีระบบออโต้นะครับให้ถ้ากรณีที่เราใช้งานเราก็สามารถเปิดปิดในส่วนของตัวนี้ครับได้ตามสวิตช์นี้แล้วก็สามารถปรับแรงดันนะครับปรับแรงดูดตามนี้เลยนะครับก็จะมีกระต่ายแล้วก็เต่านะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าจะใช้แรงดูดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กเพื่อที่จะใช้ในการต่อของระบบออโต้นะครับตัวที่จะใช้ออโต้เนี่ยก็จะนำปลั๊กเนี่ยเข้ามาเสียบกับตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เท่านั้นนะครับปลั๊กถึงจะทำงานแต่ถ้าหากว่ากรณีที่ลูกค้าใช้งานจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าร่วมกับตัวนี้แล้วเอาไปเสียบเต้ารวมที่เป็นตัวต้นไฟจะไม่ทำนะครับออโต้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการต่อให้ดูนะครับว่าในส่วนของออโต้เนี่ยจะใช้งานยังไงทำงานยังไงนะครับขั้นตอนต่อมานะครับการใช้ระบบออโต้ของเครื่อง MAKITA นะครับโดยอันดับแรกเนี่ยให้เราทำการนำปลั๊กของตัวเครื่องเครื่องมือช่างนะครับที่เราจะใช้งานด้วยเนี่ยเอามาเสียบที่ในส่วนของตัวเครื่องของเครื่องดูดฝุ่นนะครับตัวนี้หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการปรับในส่วนของสวิตช์เนี่ยไปตำแหน่งออโต้นะครับกรณีที่เราทำงานเนี่ยในส่วนของการทำงานของตัวเครื่องออโต้ตัวนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์ตัวเครื่องที่เราจะทำงานร่วมประเภทเครื่องมือช่างที่เราจะลดฝุ่นละอองภายในอากาศนะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ถึงจะทำงานถ้ากรณีที่เราหยุดการทำงานโดยการปล่อยสวิตช์เครื่องตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานไปด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานการประหยัดเวลาในการเดินไปเปิดปิดนะครับช่วยในเรื่องของการลดฝุ่นละอองภายในอากาศภายในตัว ในกรณีที่ระบบออโต้นะครับไม่ทำงานนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะพบว่าในส่วนของลูกค้าเนี่ยจะเสียบปลั๊กของตัวเครื่องเนี่ยร่วมเต้าเดียวกันกับตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ โดยไม่ผ่านตัวเครื่องดูดฝุ่น ถ้าเป็นแบบนี้แล้วระบบจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าโดยจะให้ระบบออโต้นี้ทำงานจะต้องเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องมือที่เราจะใช้ร่วมเนี่ยเสียบผ่านตัวเครื่องดูดฝุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ระบบออโต้นี้ได้ครับผมในส่วนของเครื่องดูดฝุ่น วี ซี สองห้าหนึ่งศูนย์ แอล นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับ ในเรื่องของการประหยัดเวลาเดินมาเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดปริมาณฝุ่นในกรณีที่เราทำงานร่วมกับเครื่องมืออื่นด้วย ในส่วนของตัวผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ